เอาละครับผมแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นทำฟาร์มเลเวลเนาะซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตามปกคลิปเลย ก็บอกได้เลยนะครับผมนะว่าฟาร์มเวลนี่เนี่ยแบบว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างมากสำหรับคนที่เล่นเอาชีวิตรอดแบบว่ามือใหม่นะก็คือแบบว่าอยากจะได้ของไป enchant แบบ เอาเลเวลไป enchant ของหรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะซึ่งมันมีประสิทธิภาพมากคือไอ้ฟาร์ม monster เนี่ยคือทิ้งไปได้เลยนะซึ่งของที่เราควรเตรียมนั้นก็จะมีประมาณนี้เลยก็คือแบบว่า มีประมาณนี้นะคือมันอาจจะดูแบบรกๆได้หนึ่งแต่ก็ มีประมาณนี้นะคือไม่ได้เยอะมากไม่ได้แบบไม่ได้มากก็นั่นแหละ <laughs> นี่ผมพูดอะไรของผมวะ คือมีประมาณนี้นะ โอเคเสร็จแล้วก็มาเริ่มสร้างกัน ซึ่งคุณผู้ชมจะสร้างตรงไหนก็แล้วแต่เลยผมจะสร้างตรงนี้ขั้นตอนแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมนั้นวางบล็อกทั้งหมดสามบล็อกเนาะหนึ่งสอง อ่าสามดิ โอเค แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ย คุณผู้ชมก็ต่อเพิ่มแบบนี้นะ หนึ่งสอง โอเคต่อสองเพิ่มแบบนี้เพิ่มมาสองบล็อกแล้วก็หนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งสอง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชม YouTube ออกไปเลยก็ได้นะตรงนี้ ก็ไปเลย อ่า แล้วก็ผมขอต่อกลับขึ้นไป <laughs> ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นต่อแบบนี้นะหนึ่ง แล้วก็ต่อยื่นออกมาแบบนี้ อ่ายื่นแบบนี้หนึ่งหนึ่งบล็อกพอนะคุณผู้ชม แล้วก็ทุบออกไป แล้วก็ให้เราเนี่ยต่อแบบนี้ อ่าต่อไปเลยนะ คุณผู้ชมจะทุบตรงนี้ออกก็ได้นะก็คือแบบว่าเราไม่ได้ใช้แล้วทุบไปเลย ออกไป โอเค ซึ่งแล้วก็ให้เราเนี่ยแบบว่าต่อเพิ่มมาอีกสองบล็อกนะ หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองหนึ่งสอง คือเมาส์นี่กดแทบจะไม่ติดเลยนะ โอเคก็ต่อไป ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทุบตรงนี้ออกนะ ทุบไปเลย อ่า ก็ไป แล้วก็นำเจ้า piston มาใส่ตรงนี้อ่า ให้เรานำ piston มาใส่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะคุณผู้ชมอ่า ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ให้เราเนี่ยต่อแบบนี้นะคุณผู้ชม คือเราจะต่อมาแบบนี้ อ่าหนึ่งบล็อกแล้วก็ต่อปีไปเลย อ่าประมาณนี้ แล้วก็ทุบออกไป ตรงนี้ก็ ต่อเพิ่มออกมาอีกหนึ่งบล็อก อ่าหนึ่งบล็อกแล้วก็เราจะใส่เป็นบล็อกกระจกนะคุณผู้ชม ใส่เป็นบล็อกกระจก เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ดู silverfish ได้ โอเคก็ใส่ไปเลย คุณผู้ชมจะใส่เป็นแบบว่าบล็อกทึบก็ได้นะใส่เป็นบล็อกทึบก็ได้ แล้วก็ปิดไป เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแบบว่าวางเจ้า เขาเรียกว่าปุ่มตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอันนะคุณผู้ชมวางแบบนี้ อ่า แล้วก็ให้เรานั้นวางเจ้า piston ตรงนี้ดูนะ ตรงนี้แล้วก็ อ่าตรงนี้ใช่ไหมกระโดดได้โอเคให้เราวาง piston ตรงนี้ ก็คือมันจะตรงกับไม้ตรงนี้พอดีเนาะนี่ แล้วก็มาวางตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำเจ้า observer มาวางตรงหนึ่งอัน สองอัน แล้วก็สามอันตรงนี้ สี่อัน ห้าอัน หกอัน เจ็ดอัน แล้วก็แปดอันแบบ นี้อ่า แล้วก็ในสองขั้นตอนนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมแบบว่าปิดไปเลย เราจะปิดไปเลยนะคุณผู้ชมปิดไปเลย อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะใช้เป็นแบบว่าบล็อกไม้เต็มก็ได้ หรือว่า จะใช้แบบเป็นบล็อกกระจกเหมือนผมก็ได้นะ คือผมจะใช้เป็นบล็อกกระจกแบบว่าปิดเก็บไว้ดูเจ้า silverfish เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะ เก็บไว้ก่อน ก็คือเราจะเก็บไว้ปลายท้ายดินเนาะ ค่อยปิดทีหลัง แล้วก็ให้เรานำปุ่มมาวางตรงนี้ ปุ่มบ้าอะไรคันโยกสิเออ แล้วก็นำคันโยกมาไว้ตรงนี้ แล้วก็นำคันโยกมาไว้ตรงนี้ อ่า ก็คือเราจะวางคันโยกตรง piston ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ต่อทำไปทางขึ้นได้เลยนะ โอเค เอาบันไดมา แล้วก็ทำไปทางขึ้นตรงนี้ ต่อไปเลย อ่า อันนี้ก็ <laughs> ต่อผิด ทุบไป เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานั้นต่อปิดตรงนี้ไปเลย ปิดไป อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะต่อปิดไปเลยนะคุณผู้ชม ปิดไปเลย ก็คือแบบว่าเว้นหนึ่งบล็อก แล้วก็ต่อปิดตรงนี้ อ่า อันนี้ก็ต่อปิดไปเลย นี่ก็ต่อปิดไปเลยนะ ต่อปิดไปเลย อ่า ประมาณนี้ อ่า ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำน้ำมาใส่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่งอันนะ อย่างละมุมเลย อ่า แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเราวางน้ำเสร็จแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ปิดไปเลย อ่า จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นมาทุบตรงนี้นะคุณผู้ชม เราจะทุบตรงนี้ออกไปหนึ่งบล็อก หนึ่ง อ่า <laughs> ไอ้ข้างล่างนี้ทุบผิดนะ เราจะทุบออกไปตรงนี้ข้างบน หนึ่งบล็อก ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือให้เราทุบออกไปเลยนะ ทุบออกไปเลย กระจกนี้ทุบออกไปหนึ่งอัน แล้วก็ปิดตรงนี้ อ่า เพื่อที่แบบว่ากันเจ้า silverfish มันคาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็ทุบออกไป อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ เกือบเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม โอเค ตรงนี้ถ้าอยากให้สวยงามก็ปิดไปเลย ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนั้น นำ sticky piston มาใส่ตรงนี้เนาะ คือจะวางตรงอ่า piston ตรงนี้วางไปเลย อ่าไอ้วางผิด อ่าทุบออกไป โอเคแล้วก็ โอเคแบบนี้ให้มันชี้ขึ้นแบบนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็นำเจ้า magma block มา ใส่ก่อนนะแต่ผมแนะนำว่าทุบไปก่อนโอเคแล้วก็นำมาใส่ตรงนี้ อ่า จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราวางปุ่มคันปุ่มว่าอะไรคันโยกตรงนี้ ให้เราวางคันโยกตรงนี้นะตรงนี้วางไปเลยคันโยกแล้วก็ทุบไปทุบบ้าอะไรเปิดซีเออวันนี้ผมเบลอบ่อยนะเออ ซึ่งก็จะได้ประมาณนี้อ่าก็ลองเปิดดูนะให้มันชี้แบบนี้แล้วก็ปิดไป เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นนำ trident มาปาตรงนี้นะคุณผู้ชม ปาไปหนึ่งอัน สองอันแล้วก็ สามอันซึ่งผมแนะนำว่ามี trident ประมาณสักสามอันจะดีที่สุดเนาะคือถ้าหนึ่งอันเนี่ยมันอาจจะฆ่าเจ้า silverfish ได้หมด ผมแนะนำเป็นว่าแบบเราใช้สามอันดีกว่า โอเคแล้วก็เราปิดไปเลยปิดไปเลยนะ อ่าแล้วก็เปิดเครื่องไปเลยนะเปิดไปเลย อ่า ซึ่ง trident เนี่ยก็จะวน loop ประมาณนี้ก็มายังขั้นตอนแบบว่าเกือบสุดท้ายนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นแบบว่า สร้าง iron golem เนาะก็คือแบบว่าเราจะสร้างไปแบบนี้ อ่าสร้างไปเลย แล้วก็ตรง ตรงนี้ก็วางไปเลยนะวาง อ่าวางไปเลยอ่า เราก็จะได้แบบว่า iron golem มาหนึ่งตัว ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนั้นทุบไปเลยนะทุบไปหนึ่งบล็อกตรงนี้ อ่าตรงนี้ตรงกลางนะอ่าแล้วก็วางเป็น slab ตรงนี้ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบว่าเตรียมอ่ารักษา iron golem นะ โอเคแล้วก็ เตรียมแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม ในเมื่อเราเตรียมแล้วก็ อ่า เออผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยให้คุณผู้ชมเนี่ยไป craft น้ำยานี่มานะนี่น้ำยาตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสอน craft ท้ายคลิปแล้วกันเนาะน้ำยาตัวนี้ ก็ให้เราแบบว่าไปเตรียมมา เตรียมแบบเตรียมแบบ <laughs> โอ้ยลิ้นพันให้เราไปเตรียมมานะจะเตรียมสักกี่ขวดก็ได้ก็ผมเตรียมมาหนึ่งขวด โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดเครื่อง เปิดไปเลย แล้วก็ปาเจ้าน้ำยาตัวนี้ไป แล้วก็เปิดเปิดตรงนี้ เปิดไปเลย อ่า ให้เรา iron golem เนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะ อ๋อมันไม่อยู่ตรงกลาง โอเคเดี๋ยวผมรอก่อนนะ คือถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็ เปิดปิดไปเรื่อยๆ โอเคซึ่งก็อยู่ตรงกลางไปที่เรียบร้อยเนาะ ก็โอ้ย silverfish อ่ามันก็อาจจะมีหลุดมา ก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันหลุดมา โอเคแล้วก็มารอรับเวลตรงนี้เลย ที่สำคัญนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าลืมรักษา iron golem ด้วยนะ คือถ้าเราไม่รักษาเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวเราจะไม่ได้เวลนะเออก็อย่าลืมรักษาแบบนี้ อ่า ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะสำหรับฟาร์มนี้ โอ้โห คุณผู้ชมดูเลเวลสี่สิบห้าดิ เลเวลสี่สิบห้าที่แบบว่าขึ้นยากๆอ่ะโอ้โห ขึ้นแป๊บเดียวโอเคซึ่งฟาร์มของเราก็จะมีประมาณนี้เลยก็คุณผู้ชมใช้ปั๊มเวลก็ได้ไม่เอ่ยนะครับผมนะ เออแล้วก็ผมลืมบอกคุณผู้ชมเลยนะก่อนที่คุณผู้ชมจะสร้างฟาร์มนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราใช้เป็นบล็อกไม้นะซึ่งถ้าหากเราใช้เป็นบล็อกหินนี้เนี่ย ก็คือมันเกือบแบบบล็อกหินแบบว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะคือมันมีบางบล็อกแหละที่ใช้ได้แต่แบบว่าผมก็ลืมมานะว่าบล็อกไหนใช้ได้แล้วก็บล็อกไหนใช้ไม่ได้ คือมันแบบว่าบล็อกหินเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่แบบว่า silverfish คือมันทำลายได้เนาะซึ่งผมแนะนำแบบว่าใช้เป็นบล็อกไม้แบบผมจะดีกว่าก็คือแบบว่า silverfish เนี่ยมันทำลายไม่ได้ ก็แนะนำเป็นบล็อกไม้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีของการปรุงยากันเลย let's go เอาละครับผมนะก็ในคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะซึ่งคุณผู้ชมทำฟาร์มเลเวลนี้ได้ไหมเอ่ยซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าฟาร์มเลเวลนี้เนี่ยเป็นฟาร์มที่แบบว่าโคตรดีนะครับผมนะ ก็คือแบบผมแป๊บเดียวเวลขึ้นอ่ะคุณผู้ชม ก็คุณผู้ชมจะเอาไปฟาร์มเวลแลกสิ่งของ enchant ทำอะไรก็ทำได้นะครับผมนะซึ่งมันก็ตอบโจทย์มากเลยนะสำหรับฟาร์มนี้โอเคในคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย